ครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ ว่ารีวิวรถพี่หนุ่มให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถามเจ้าตัวกันเลยนะครับ ว่าจัดมาเท่าไหร่นะครับ ครับชุดนี้จัดมาเท่าไหร่ครับพี่หนุ่ม
ก็ห้องเครื่องก็ประมาณ เกือบ3,000 3,000กับ4,000ครับ เดิมๆครับผม
ห้องเครื่องนะครับ
เน้นเดิมๆใช้งานครับ
อ๋อ เดิมๆนะครับ
ไม่เน้นซิ่งครับ
นี่นะครับ จัดห้องเครื่องเดิมๆครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าตัวครับ ส่วนช่วงล่างจัดมาเท่าไหร่ครับคันนี้
ข้างล่างก็ประมาณ20,000กับ30,000ครับ
20,000กับ30,000ครับ ได้ทรงสายย่อนะครับ ทรงนี้ครับ มาดูกันนะครับ เสือร้ายตัวจริง แวบนี่ นะครับ ชก ต้นนะครับ แค่คู่เดียวนะครับชก แหนบทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7
4 ตัน 5ได้สบายครับผม
นี่ครับเจ้าของบอกว่า4 ตัน 5จัดได้สบายครับ ครับส่วนใครอยากให้รีวิวรถคันไหนก็แนะนำเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวให้นะครับว่ารถทำที่ไหนยังไงนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ